สื่อทำเนียบคลอดฉายานายกปูกันเชียงเดินเป๋ตามใบสั่งเฉลิมเป็นกันชนตระกูลชินณัฐวุฒิไพร่เทียมส่วนรัฐบาลได้ฉายาพี่คนแรกสะท้อนบทบาททักษิณพี่ชายต้องมาก่อน ตำรวจร้องนโยบายผบ.ตร.ให้จับฉลากลง3จังหวัดใต้ไม่เป็นธรรมเตรียมยื่นเรื่องถึงกตร.ก่อนเดินหน้าฟ้องศาลปกครอง8 ปีสึนามิบ่นอุบหอเตือนภัยชำรุดถูกงัดแงะป้ายบอกทางสับสนขณะที่ผอ.ศูนย์เตือนภัยยันยังใช้งานได้ 100% ตามล่า3อาชญากรเมืองพัทยาซิ่งเก๋งจี้2แหม่มรัสเซียไปปล้นทรัพย์ก่อนลงมือข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ทั้ง3คน เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนวันนี้ 26 ธันวาคมนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นวันทำงานวันสุดท้ายในรอบปีสำหรับมนุษย์เงินเดือนหลายๆท่านนะฮะแม้ว่าพรุ่งนี้จะยังไม่หยุดมะรืนนี้จะยังไม่หยุดนะฮะแต่ก็หลายคนก็ใช้สิทธิ์ลาพักร้อนเพื่อที่จะ
ครับ
bye bye กทมไปก่อน
อ่า
นะฮะไปก่อนชิงไปก่อน
ครับ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสภาพการจราจร รถติดครั้งใหญ่ในประเทศ
อืม
ครับ
ในวันศุกร์นี้นะฮะฉะนั้นก็คือพรุ่งนี้ปุ๊บเดินทางเลย
ครับ
อ๋อ
พรุ่งนี้พฤหัสบดีที่ 27 ซึ่งก็จะนับเป็นวันแรกสำหรับ 7 วันอันตรายในการเดินทางนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีมนุษย์เงินเดือนหลายคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปก่อนแล้ว
ช่วงเย็นๆก็น่าจะแน่นนะ
ใช่ฮะไม่เชื่อพรุ่งนี้คุณบรรจงคุณธีระดูเลยตามบริษัทต่างๆ ตามตึกต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเบาบางลง
ครับ
เบาบางลงนะฮะ
แต่ว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดสนาแน่นเลยเออ
ฉะนั้น ก็จะเริ่มไปแล้วก็จะเริ่มเดินทาง
ครับ
ครับ
ไปนะฮะบรรยากาศนี่โหวันนี้เราก็จัดเต็มที่เลยนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีต้นคริสต์มาสอะไรนี่ฮะวันนี้เราก็เพิ่มนี่กล่องของขวัญนะฮะ ข้างในมีอันนั้นแท็บเล็ตนะฮะอันนั้นแท็บเล็ตไอ้
ไหน
กองไหน
ข้างล่างเนี่ยเครื่อง
แล้วทำไมไปวางไว้กับพื้นอ่ะ
ใช่ข้างล่างสุดเลยเนี่ยยาวๆนั่นน่ะเครื่องเล่น DVD
อ๋อ
แล้ว
เครื่องเล่น DVD ที่แบบอ่านแผ่น3มิติได้ด้วย
แผ่นบูเล
ใช่ฮะแล้วก็ลายที่และกล่องที่วางอยู่บนแผ่น
โอ้
DVD นะก็คือแท็บเล็ตรู้สึกจะ
รู้
2-3 เครื่องนะ
รู้ได้ยังไงเนี่ยเขาห่อของขวัญอยู่
นั่นน่ะใช่ผมดูไอ้นี่ไม่ใช่กล่องเปล่านะฮะ
ข้างในมีของด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
โอ
อัน้นั้นเป็นชุดสปาโอ้โหนั่นหลายพัน
อันนี้เอาไว้แจกใช่ไหม
ก็ประดับมาเดี๋ยวก็คืน นี่แหละฮะ
มันอาจจะเหลือแต่กล่องข้างในมันหายไปหมดแล้ว
ไม่ฮะคุณธีระคุณโอ้โหนี่แบบนี่โอ้เอาของมีค่าทั้งนั้นเลยนะฮะ
เออเหรอ
นี่
ถ้า
เต็มที่เลย
มันมีค่าแบบนั้นก็ไม่ต้องห่อหรอก เปิดโชว์เลย
แหมมันก็ต้องมีของขวัญน่ะ มันก็ต้องมีกระดาษมันต้องมีอะไรเลยไม่งั้นมันจะตื่นเต้นเหรอใช่ไหมฮะ
ไม่มันดูแบบนี้เหมือนกล่องเปล่า เหมือนกล่องเปล่าเลย
มาอีกแล้ว
นี่นะฮะแล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นเค้กใช่ไหมฮะ
ของ S&P
เค้กของ S&P นะฮะ
โอ้โห
อันนี้ของแท้นะฮะ
ของแท้เลยฮะ
เออ
จัดเต็มมาเลย
ของแท้นะฮะ
ครับ
ของแท้ที่เขานำมาให้เรา พูดโชว์เนี่ยนะฮะก็คือ สองชิ้นที่อยู่ด้านริม
ครับ
ครับ
ชิ้นตรงกลางเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ก็คือตอนนี้เขามี Cake of Art นะฮะ ภายใต้คอนเซปต์ที่ทาง S&P ก็ทำขึ้นมาคือเชื่อมต่อความสุขความผูกพันนะฮะด้วยศาสตร์แห่งศิลป์ความอร่อย นี่นะฮะก็ S&P นั้นเขาทำมาอย่างพิถีพิถันปราณีตวิจิตรบรรจงนะครับนี่ก็ มีเค้กที่ ทำขึ้นมาเหมือนกับจิตรกรชั้นยอดที่บรรจงวาดภาพศิลปะลงบนเค้กเลยนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็มี rose cake หรือว่าเค้กกุหลาบ ชมพูริมสุดเลยนะฮะนี่ฮะเค้กกุหลาบนะฮะ
นี่
ครับ
โรสเค้กนี่ฝีมือมากนะ
ฝีมือมาก
โอ้โหดอกกุหลาบแต่ละดอกนี่คือคมมากเลยนะฮะ
กลีบกุหลาบบางเฉียบเสมือนจริงนะฮะสีสันคลาสสิกดูแบบพรีเมียมคือพรีเมียมดูมีระดับ
อืม
อืม
รสชาติที่อร่อยเนื้อเค้กหอมนุ่มชุ่มเนยแท้นะฮะ ที่ขายดีมากก็คือเค้ก Pink Rose Bouquet นะฮะ butter vanilla อันนี้ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะฮะรูปเค้กกุหลาบสีชมพูนี่แหละฮะเค้กดอกไม้แรกแย้ม layer วานิลานะฮะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเค้กการ์ตูน Cake of Art Rose Cake S&P เตรียมเอาไว้อย่างน้อย 30 เมนูให้ท่านไปเลือกซื้อหาส่งเป็นของขวัญ
โอ้โห
เออ
นะฮะส่งเป็นของขวัญนี่ฮะ
อืมอืมอืม
แล้วตรงกลางนี่วันนี้ก็ไม่รู้ใครส่งมาให้จาก S&P สาขา
S&P เหมือนกัน
ใช่ฮะสาขาเมกะบางนานี่ฮะ
อืมอืม ครับ
นี่อันนี้
คือทั้งสามชิ้นเนี่ยเป็นของ S&P ทั้งหมด
ของ S&P หมดเลยนะฮะ
แต่ก้อนตรงกลางเนี่ยมีคนส่งมาให้คุณกนก
ใช่ก็เข้าใจว่าให้ทีมงานเรา
ให้ทีมงาน
นี่แหละฮะอันนี้แหละฮะอันนี้ก็ของ S&P นะฮะ
ระวังฮะระวังระวังระวัง
เขาบอกมาว่าจากเมกะบางนา S&P เมกะบางนานะฮะ นี่นะฮะ นี่
ก้อนใหญ่มาก
ใช่ฮะใหญ่มาก
ครับ
จะตัดทานเลยเหรอครับ
เค้กจริงๆนะฮะนี่เค้กจริงๆนะฮะ เค้กจริงๆเลย
จะตัดทานเลยเหรอ
ครับ นี่ฮะโอ้โหมันนุ่มมากเลยฮะ
นี่ดูเนื้อเค้กข้างในแล้ว
ใช่ฮะ
ผมเสียวมันจะตกแล้วเนี่ยดึงเข้ามาหน่อยดีไหม
ไหนอันไหน
ชิ้นนั้นน่ะชิ้นตรงกลางนั่นแหละ
ชิ้นตรงกลางไม่หรอฮะไม่ตกละ
มันอยู่ริมโต๊ะเกิน
ไม่ตกแล้วมันให
โอ้โห
ญ่มาก นี่แหละครับเดี๋ยวคุณสองคนอ่ะพูดข่าวไปก่อน
เอาจะกินเลยเหรอ
พอดีผมมีกาแฟดาวคอฟฟี่มาก็เลยแบบ
ครบเซตเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ อ่ะโอเคหมดหน้าที่ผมแล้ว
คู่ S&P กับกาแฟดาวคอฟฟี่นี่คู่กันเลยนะ
คู่กันเลยฮะ
นี่
อร่อยเลย
โอ้อร่อยมากนุ่มมากเลยฮะ
ครับ แหม เอางี้เลยเหรอ
เอาอย่างนี้ ทานเค้ก S&P
ครับ
แล้วดื่มกาแฟดาวคอฟฟี่เดี๋ยวผมเปิดแบรนด์ให้ขวดหนึ่ง
จะโดบไปไหนเนี่ย แบรนด์ไว้ทีหลัง
จะได้ครบเซต
เดี๋ยวเบรกนี้เอา S&P ก่อน แบรนด์ด้วยเหรอแบรนด์ซุปไก่สกัดเลยเหรอ
แบรนด์ซุปไก่สกัด
นุ่มมากเลย
เหรอ
นุ่มมาก
ปากเลอะ
ครับครับ นุ่มมากๆเลย
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะฮะซื้อเค้กปอนหรือว่าคุกกี้ที่เป็นกล่อง
นี่นะครับ
ครับ
ที่เห็นสวยๆด้านหลังนี่นะฮะครบทุก4ชุดรับฟรีอีก1ชุดทันทีตั้งแต่วันนี้ไปถึง10มกราคม แล้วก็สั่งซื้อแบบ
นี่นะ
Delivery ก็ได้นะฮะหมายเลข1344นี่เป็น Delivery นะครับ
ครับ
1344 S&P นี่มี400กว่าสาขานะ
เค้ก
ครับ
ใช่ฮะ
โอ้
อันนี้เป็นคุกกี้
ใช่ฮะ เดี๋ยวนี้หาทานไม่ลำบากมากนะฮะสำหรับเค้กของ
ครับ
S&P ปั๊มปตท.ใหญ่ๆเนี่ยนะจะมีเค้ก S&P อยู่
อ่า
ต รงทางด่วนสองข้างเห็นไหมที่มีปั๊มอยู่อะ
ครับ
ข้างในมี S&P นะ ปั๊มปตท.ที่เป็นใหญ่ๆมี S&P นะ
หาง่าย
หาง่าย
ที่ปั๊มเติมแก๊สใช่ไหม
ครับ
ที่เติมน้ำมันนี่แหละ
อืม
ที่ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันอะ
แล้วก็เติมแก๊สด้วยที่อยู่ในทางด่วนใช่ไหม
ใช่
ทานหมดแล้วฮะ
เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวโฆษณาไปตัด
โอ้โห
แล้ววันนี้เรายังสามารถคุยข่าวเข้ามาได้เหมือนเช่นเคย
ครับ
นะฮะคุยข่าวแล้วก็วงเล็บ แบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับแล้วก็ยังมีแบรนด์มอบให้เหมือนเช่นเคยนะครับ
แบรนด์ก็ยังมอบให้
ใช่ฮะ
ของเมื่อคืนนี้ใคร
ของ เมื่อคืนนี้ผู้ท่านที่ได้รับแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับก็คือคุณณัฐพรอ่องอำไพ จากกรุงเทพนะครับ
อ๋อ
คุณณัฐพรอ่องอำไพเป็นผู้โชคดีของเมื่อวานนี้นะครับ
อืม
ของจากกรุงเทพนะฮะเดี๋ยวทีมงานก็จะจัดส่งให้ไปส่วนของวันนี้เราก็นำจะประกาศรายชื่อในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเชิญนะครับเชิญนะ